ก็อยู่กันในเกม Flag Museum นะครับ เป็นเกมใน Roblox อันนี้ก็จะเป็นธงต่างๆนะครับ เอามาดูศึกษาได้ อันนี้ Serbia and Montenegro นะครับ จะเริ่มอธิบายทีละผืน India National Congress อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับ เอธิโอเปีย แบบเก่าละมั้งครับ อันนี้ไม่รู้ข้อมูลของเอธิโอเปียนี้ โอ้ ออสเตรียฮังการี ซูลูแลนด์ และก็อันนี้ออกเสียงไม่ถูกเหมือนกันนะครับ เพิ่งเคยเห็น อันนี้คือ Republic of South Africa นะครับ จะเป็นแอฟริกาใต้แบบเก่า Upper Volta United Arab Republic Syrian Republic นะครับ อันนี้จะเป็นซีเรียแบบเก่าเนาะ South African Republic แล้วก็ Orange Free State อันนี้ไม่รู้จักนะครับขออภัยด้วย ซาอุดิอาระเบียเป็นแบบเก่า รวันดา รวันดานะครับ ก็จะมีข้อมูลแบบนี้เลย อย่างเช่นยกตัวอย่างของรวันดาอันนี้ละกัน This flag was in use from 1962 ถึง 2001 นะครับ ตอน 2001 เนี่ย ถูกก็เปลี่ยนเป็นก็เปลี่ยนธงนะครับ อันนี้คือ Rhodesian flag of อันนี้ขออภัยด้วยนะครับ เป็นธงที่ผมอาจจะไม่รู้จักนะครับ Rhodesian flag of 1979 อันนี้ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะครับ ขอโทษด้วย อันนี้ก็จะเป็นเวียดนามใต้อ๋อกัมพูชาแบบเก่าแล้วก็ อิหร่านแบบเก่านะครับ อันนี้จักรวรรดิออตโตมัน อันนี้ออกเสียงไม่ถูกเหมือนกันนะครับ และก็อันนี้จะเป็นลิเบียเขียวนะครับ ลิเบียสีเขียวแบบเก่าอะครับ อันนี้จะเป็นอิรักสามดาว และก็อิรักซัดดัม อิรักยุค อันนี้ก็นี่เลยนะครับ ให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่ง ส่วนตรงนี้จะเป็น Khmer Republic นะครับ ว้าว แล้วก็อันนี้สองอันนี้จะเป็นอัฟกานิสถานแบบเก่า เบลีซแบบเก่าจะไม่มีแถบสีแดงนะครับ อันนี้สเปน อัฟกานิสถานยุครัฐอิสลาม แล้วก็ India National Congress อีกอันหนึ่งนะครับ คูเวต คูเวตอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเป็นรุ่นไหน อันนี้ก็จะเป็น เสียงเพลง ปิดไม่เป็น มีคนเข้าจอยครับ โอ้ อันนี้ก็จะเป็นรัสเซียยุคเก่านะครับ รัสเซีย เอ้ย ไม่ใช่เก่าสิครับ หลังจากโซเวียตล่มสลายแล้วก็ Russian SSR ตอบเขาก่อนนะครับ โอเคครับ ก็ไปดูกันเลย Federation of Arab Republic นะครับ ว้าว เขาบอกว่าเขา own this game เฮ้ย เขาเป็นคนสร้างครับ เจอคนสร้าง ว้าว ว้าว Federation of Arab Republic Dominica East Germany Post East Germany อันนี้จะเป็นเยอรมันตะวันออกนะครับ เป็นธงชาติ เป็นธงไปรษณีย์ป่ะครับ ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ People's Republic of Congo แล้วก็ ว้าว อันนี้แอดมินอีกคนนึงป่ะครับเนี่ย ว้าว ใช่จริงๆด้วยครับ โคโมโรส และก็แคนาดา อันนี้จะเป็นธงประธานาธิบดีเม็กซิโก ไคโรนะครับ พม่าเก่าสมัยก่อนปี 2011 เม็กซิโก อิหร่าน โอ้ ครับ อียิปต์ แล้วก็ประธานาธิบดีของอียิปต์ ไฮติสองอัน อิรักยุคหลังซัดดัมไม่กี่ปีนะครับ ประธานาธิบดีของเวียดนามใต้ อัฟกานิสถาน บริติชฮ่องกงนะครับ เวลส์ เวลส์น่าจะยุคเก่า จีน อันนี้ยุคเจียงไคเชกครับ ส่วนนี่ก็นามิเบีย อันนี้ธงช้างเผือกนะครับ และก็ อเมริกา 13 ดาว เอธิโอเปีย OSHA Corner of Vexillology ตรงนี้จะได้แบตนะครับ เอธิโอเปีย เลบานอน และก็ Free France นะครับ บอสเนีย United States หรือว่าอเมริกานะครับ บอสเนียและเฮอร์เซโกวีนายุคนี้จะเป็นแบบเก่านะครับ สหภาพโซเวียตและก็ มอนเตเนโกรตอนที่เป็นส่วนหนึ่งของเซอร์เบียและมอนเตเนโกรนะครับ โอ้ ว้าว สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ จะเป็นอัฟกานิสถานที่ผมลืมให้ดูเนาะ ก็จะมีอัฟกานิสถาน ยุคนี้ เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ จะเป็น 1930 ถึง 1973 ละมั้งครับ ไม่ค่อยเก่งอังกฤษเนาะ อันนี้รุ่นนี้ใช้ 2 ปีครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็น Transitional Administration from ปี 2002 ถึง 2004 นะครับ แล้วก็อัฟกานิสถาน ยุคแบบปัจจุบัน ว้าว เป็นแบบยุคปัจจุบันนะครับ แล้วก็ไปดู Bella's Office ก็คือห้องของเบลล่านะครับ มี Nyan Cat อยู่นะครับ แล้วก็น้องแมวน่ารักมากเลย ว้าว โอ้ ว้าว ทรัคตันกับ ไฮแรและก็ Flameworks Office โอ้ ในนี้จะมีอัฟกันแบบเก่าอยู่ด้วยนะครับ ว้าว ไฮแร Flameworks Ender the Developer นะครับ ก็จะมีมาตรงนี้เลย Hello ว้าว ว้าว นะครับ อันนี้ไฮแรนะครับ ก็คือคนที่ใส่เสื้ออัลเบเนียเป็นออฟฟิศของเขา โลลี่บวกตัวตลกบวกมิกุเท่ากับ โอ้ มีมีมโซนิกอยู่ด้วย แล้วก็ทรัคตันก็คือคุณคนนี้นะครับ ออฟฟิศของเขาไปดูกันเลย ว้าว โอ้ มีรูปยิ้มแล้วก็ XD นะครับ และก็ตรงนี้ แล้วก็จะมีคอมพิวเตอร์ But if you hit this portrait ว้าว เขาบอกมาเองเลยนะครับว่าจะได้เหรียญตรานะครับ ว้าว นี่เลยนะครับ แล้วก็จะมาดูรายชื่อคนสร้างกันนะครับ ก็จะมี ไฮแร เดอะแบนดอน Flamework Truxton Underscore อะไรสักอย่าง แล้วก็ Bella Percat ว้าว นี่นะครับก็จะเป็นรายชื่อคนสร้าง Builder and Staff นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ